กราบสวัสดีครับ อ่ะกลับมาพบกับเกม SLIME ISEKAI Memories นะครับ เล่นแบบตามมีตามเกิดวันที่สี่ หลังจากสามวันไม่มีการพัฒนาวันที่สี่วันนี้มีกิจกรรมมาเอ่อมีกิจกรรมใหม่นั่นแหละครับ เป็นการเข้ามาของ มังกรวายุคลั่งเวลโดล่านะครับ ตัวนี้ เป็นธาตุ มืดใช่ไหมเท่าที่ดูดูมานะครับเห็นว่าเป็นธาตุมืด อ่าใช่เป็นธาตุมืด ซึ่งตัวผมเองคิดว่า คงจะไม่กดนะครับไม่ไม่กดมันเอ้ยไม่ได้กดว่ะไม่ ไม่สุ่มไม่สุ่มเพราะว่าผมคิดว่าผมใช้ชุดนี้ เป็นธาตุมืดอยู่แล้วแล้วก็ตัว protection เองก็ครบอยู่แล้วมีธาตุมืด ก็ไม่ไม่คิดว่าจะสุ่ม ตัวเวลโดล่าอ่ะเดี๋ยวเรียบรับของก่อน ก็ หลังจาก ผ่านไปสามวันนะครับ พอไม่อ่าแจ้งไว้ก่อนก็น่าจะทราบกันเหนือครับเพราะว่าผมก็เล่นแบบสายฟรีอะเนาะ ตัวละครได้น้อยมากนะครับแล้วก็ดวงก็ไม่ดีสายฟรีอีกต่างหาก มันก็เลยอัพตัวละคร ไปได้ไม่ไกลเลยนะครับ ทั้ง อันนี้ตัวแจกฟรีสองตัวนี้ มันจะไปไกลกับเขาหน่อยเพราะว่ามันมีเศษให้อัพนะครับ ผมส่วนตัวสุ่มสามตัวนี้ ไม่ได้ตัวซ้ำเลย มีอ้ามีชีออนได้ซ้ำทีหนึ่ง Protection ก็ได้มาสามตัวสามธาตุก็โอเคอยู่แต่ว่า ตัวเล่นตัวละครที่ใช้เล่นมันไม่มีนะครับเดี๋ยวมาถึงเรา เก็บของกันเลยวันนี้ก็ว่าจะ ลองลุยตัวนี้ดูครับพอจะอัพน่าจะอัพ
大所帯になったし、頑張らないとな。
แล้วก็ใส่อีเวนต์ อีเวนต์ของ เดียโบ เพิ่มซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยว ครั้งต่อไปมันจะได้ตั๋วเดี๋ยวผมลงเดียโบอีกสักรอบนึงนะครับเดี๋ยวมันมันจะได้ตั๋ว เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน ไปดูเลยผมก็ยังไม่ไหวนะครับแสนเก้าผมก็ไหวที่แสนแปด ตัวพวกนี้ไม่จำเป็นนะเดี๋ยวใช้ตัวนี้แล้วกัน <coughs> ไปลุยกัน
さあ、参るか。
ก็เจอแมงมุมตัวนี้ก็เล่นมาพอสมควรนะครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ผ่านก็
私の出番ですね。
สูงหน่อย แต่ก็ว่าไม่ไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะครับ
補佐は秘書の私にお任せあれ。
เล่นง่ายไว้ก่อนครับ
真っ二つに。
ก็ตีไปเรื่อยๆ turn ที่สี่ กัน stun แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเบนิมารุผมหายก็จบ จบเฮเหมือนกัน
いかがでしょう。
อืม ค่าโจมตีขนาดติด weak point นะครับ ยังตีอยู่พอราวๆพันห้าถึงพันแปด ถ้าตัวไม่ตรงนี่ยิ่งหนักไปใหญ่เลย เขียวเป็นน้ำเงิน น้ำเงินจะมาผมเอาเขียวกัน
真っ二つに。
สำหรับ turn นี้ก็เนี่ยครับ <coughs> เตือนมาแล้วว่าเขาจะใช้ stun ถ้ามีตัวนี้ก็ใช้การ stun ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะรอดอยู่ แต่ว่าสีเสียดายไปนิดนึง
こいつでどうだ。
สีน้ำเงิน ตอนนี้ชีออนผมตีแรงสุดเลยนะครับ แต่ว่า พอเกตถ้าไม่ตายจริงๆ ก็จะให้เป็น อ๋อ ตายจนได้ ก็จะให้เป็นเดียโบเป็นคนลงนะครับ เพราะว่า เดียโบจะตีเดี่ยว นั่นพูดถึงไม่ตายก็มาเลย สีเขียวเป็นน้ำเงิน ช่างมันนะ ยังไงก็น่าจะ น่าจะจบละ
終わりの時。
เดี๋ยวมันจะได้ตั๋วสุ่มมาอีกหนึ่งตั๋วนะครับ
あとはお任せ。
เดี๋ยวเราเอาไปสุ่มกัน
逃がしは
สุ่มทุกวัน วันละสองสาม เอ้า ไม่จบ วันละสองสามโด แล้วก็ตอนนี้เพชรผมมีอยู่เจ็ดร้อย เดี๋ยวก็สุ่มมันอีกยี่สิบ แต่ว่าผมจะสุ่มในใน กาชาของเดียโบนะครับ ผมไม่ไม่ ผมว่าผมจะไม่สุ่มเวลโดล่า ได้ตั๋วเงินมาอีกตั๋วนึง ป่ะ ได้อะไรบ้างเอ่ย ได้มาห้าสิบ ล็อกอินวันนี้วันที่สี่ได้มาห้าสิบนะครับ ส่วนอันนี้ อ๋อ นี่แถมมาอีกสิบ สิบตั๋ว อันนี้น่าจะเป็นของเวลโดล่าสิบตั๋วที่แจกมาฟรีนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับอันเนี้ยไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รับตั๋ว เวลโดล่าโอเค เวลโดล่า ได้หรือไม่ได้ไม่ซีเรียสครับเวลโดล่า แต่ว่าจะไปซีเรียสของ อ้าว
あとはお任せ。
มันไม่ให้สุ่มฟรีแล้วเหรอ วะเหวย แปดร้อยเนี่ย ขาดอีกแค่เจ็ดสิบสามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
大所帯になったし、頑張らないとな。
เผื่อว่ามันจะแจก แจกห้าเองเหรอ ส่วนมากอีเวนต์มันจะแจกนะครับ เดี๋ยวผมกดข้ามเลยก็คงไม่มีอะไรมากละมั้ง
嬉しそうですね。
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น <laughs> อ่า ฉากในท้องของริมูรุแล้วครับ คุยกับอีฟริต โดนกินไปเหมือนกัน ได้น้อยแฮะ อืม อย่าเลยครับ เสียเวลา ไปลุ้นกันเลยดีกว่า แล้วส่วนอีกนั้นก็เอาไว้อีกสักสิบโลเอาไว้วันพรุ่งนี้ ผมมาสุ่มตั๋วกาชาฟรีก่อนแล้วกัน ปะ ได้ไม่ได้ ไม่มี เดี๋ยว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  ตั๋วมีสิบ ตั๋วมีสิบนะครับ ทำไมมันไม่ให้ใช้ตั๋ว หวิดไปแล้วเนี่ย เกือบไปแล้ว อย่าบอกให้ให้ใช้ทีละครั้งอ่ะ เดี๋ยวดูกัน ถ้าให้ใช้ทีละครั้งนี่ มันก็จะขาดการันตีสี่ดาวสิครับ ปึ๊บ จริงด้วยแฮะ งั้นผมเอาเงิน เอา เอาเพชรผมไปใช้กับตู้นี้ก่อนแล้วกัน หกร้อยเพชร ไป
平和だね。
ท้องฟ้าสีส้มก็ยังคงมีลุ้นอยู่
うん。
สีแดง
高密度のエネルギーを検出しました。
เปลี่ยนสีหน่อย
急がないとヤバそうだ。
อยากจะพยายามไม่ลุ้นกับมันนะครับ แต่ก็อดไม่ได้เหมือนกัน
このオーラは。な
ไม่ค่อยจะมีดวงทางนี้เลยเนี่ยเอาอีกทีดิ
おいおい、これって。
นั่นไง เหนื่อย สคริปต์ แล้วก็ดูครับ สีทองตัวเดียว โอ้โห เกลือจัด
平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
<laughs> จ้างมันครับ ได้แหละเอาอันนั้น ก็บอกแล้วตามมีตามเกิด
急がないとヤバそうだ。
ว่ากันไป ผมนี่ก็อยากจะทำแบบสรุปหนึ่งสัปดาห์นะครับ เล่นตามมีตามเกิดที่ผ่านมานี่มันไปได้ถึงไหนถ้าเราไม่เติมแล้วก็ดวงเฮียขนาดนี้ครับ เนี่ย ข้ามเลย เสียเวลา เฮ้ย โอ้โห ลัคกี้ ได้ราชากาเซล เฮ้ย เอาโอเค โอเค โอเค ได้อยู่
あとはお任せ。
อ่ะโอเค แล้วผมจะไปลองดูเวลโดล่า สามสิบ
行くぞ我必殺の
มัน
ドラゴニックバースト。
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ละ
これが我の力よ。
สรุปมันให้กดทีละใบ อ่ะ ไป หรือว่ามันบั๊กอยู่อ่ะ โอ้ช่างมันนะครับ ไป กดเลย
平和だね。
สคริปต์เลยนะครับ โอ้โห ท้องฟ้าสดใส อีก สดใส
平和だね。
ท้องฟ้าสดใส โลที่ห้า สดใสเหมือนเดิม อ่า แต่ยังได้ตัวสีทองอยู่นะครับ เป็นชิออน โอเค พอใช้ได้ ได้สีทองผมก็ดีใจแล้วนะครับ ถ้าสุ่มทีละตัวอย่างเงี้ย เฮ้ย โหลดนาน มีลุ้น มีลุ้นเน็ตหลุดหรือเปล่า ถุย
平和だね。
告、高密度のエネルギーを検出しました。
ข้ามเลย แล้วจะโหลดทำไมครับ <laughs> โอ้โห ฟ้าใส
告、
ใจชื่นบานเลยทีนี้
高密度のエネルギーを
ขาวจั๊วะ เอาเฮ้ย
告、高密度のエネルギーを検出しました。
พอมันเย็นๆเนี่ยครับ มันก็พอมีลุ้นขึ้นมาอีกนิดนึง ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนที่มหาปราชญ์แจ้งก็แจ้งก็จะมีลุ้นมาอีกนิดนึง ตอนเร่งพัดเอ้าเนี่ย
おいおい、これって。
ก็มีลุ้นมาอีกนิดนึง ได้สีทองก็ยังโอเค ฟอร์บิโออ่ะ ฟอร์บิโอก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีครับ ธาตุไฟ เหลืออีกหนึ่งตัว เอ้ย เหลืออีกสองตัวเว้ย
平和だね。
อ่าเนี่ยครับ ตอนเย็นยังพอได้ลุ้นอยู่นิดๆหน่อยๆครับ
告、高密度のエネルギーを検出しました。
สีทองสีไม่ใช่ สีทองมา
急がないとヤバそうだ。
ขอหน่อยนะ นั่นไง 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 ยูกิ คังุระสกะ ก็โอเคครับ ครั้งสุดท้าย ขอให้มันเย็นก่อนอะ
平和だね。
告。
จบกับเวลโดล่าครับ สิบ สิบรอบได้ตัวทองมาสองตัว แล้วก็เดี๋ยวผมไปตั๋ว เดียโบ อย่างว่าลุ้นตอนเย็นก่อนนะครับ ถ้า อ่า เนี่ยครับ มีโอกาสได้สีทองอยู่
告。高密度のエネルギーを検出しました。
เปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนหน่อยไม่เปลี่ยน
急がないとヤバそうだ。このオーラは。なおいおい、これって。
ไม่มาแฮะ แหมนั่งลุ้นซะตัวเก่งเลย ไลท์สปิริต พูดจิตวิญญาณ ไปหมด เอาให้หมดไป ขาวจั๊ว ลิกรูโด สรุปสุ่มไปหมดแล้วนะครับ สามสิบโล สามสิบสองโล ก็ได้มาหนึ่งตัว ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ถือว่าน่าเกลียด เพราะว่าของเวลโดล่าเนี่ย ไม่ได้ลุ้นได้อยู่แล้วครับ เพราะเปิดทีละอัน นะครับ อ่ะ แต่ได้ตัวซ้ำ โอเคนะครับ ได้ตัวซ้ำเป็น
能力を開示します。
เป็นราชากาเซล ก็ผมคิดว่า มันดีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวทำ damage ของธาตุแสงที่อันดับ
告。
ดีๆเลยครับ แล้วก็พอเลื่อนขั้น ปุ๊บ อ่า สาม turn เพิ่ม protection gauge เจ็ด Start Battle เพิ่ม protection gauge เลยเหรอ อืม โอเค หลังผ่านสาม turn แล้วก็มันก็ดีขึ้นนะ เอาละ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อนะครับ เพราะว่ามีตัวขยับอยู่แค่นี้ <laughs> ก็น่าจะตีธาตุมืดได้แรงขึ้นเพราะฉะนั้น
能力を開示します。
หมด อ้าว เดี๋ยวผม เบรกตอนต้นมาขนาดนี้ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง จากเวลาเล่นของหนึ่งวันบ้างไหมครับ มันจะไปได้ขนาดไหน ถ้าเราสุ่มมาได้แบบตัวเฮียขนาดนี้ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน